สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวรรค์กกอกนะคะ
แม่
วันนี้ก็มี
พอ
คุณหมอออกมาเยี่ยมเยียนคุณยายนะคะเนาะ
ว่าจะมาเจาะเลือดไม่ทัน ทานข้าวก่อน
กินข้าวจะหายาจะกิน
มันสาย ว่าจะเจาะมาเลยเนาะ
เจ้ามีบอก
คนที่ไปไม่
อ๋อวันนี้คุณหมอจะมาเจาะเลือด
คนที่ไปอ่ะนะ
เจ้าบอกเขาก็เลยทำ
ให้คุณยายซ้ายนะคะ แต่ว่ามา
เอา
กิน
ไม่ทันค่ะ
หมอตั้งไม่ได้มาบอกเหรอคะ
เออไม่ได้บอก
ก็เพราะว่าถ้าอันนี้ก็จะให้ตั้งมาบอกเนาะเรา
จ้า
เออไม่เป็นไรถ้างั้นรอบหน้า
จ้า
บอกเขาก็เลยนะกิน
ปกติเรากินข้าวสายกว่านี้เลย
โอ้
เราไม่ได้กินสายแต่ว่ามื้อนี้พอได้กินแต่เช้า
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
จ้าจ้า
ก็หิวเนาะวันนี้หิวก็เลยทานเนาะค่ะ
จ้า วันนี้คุณหมอออกมานะ เจาะเลือดให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเนาะ
ผู้ป่วยความดันู้
ผ ป่วยความดัน
เบาหวานความดัน
คำ
อ๋อเบาหวาน
คนที่ไปไม่ได้คนที่เดิน
นวณ ค่อยหูจักเนอะละกินข้าว
จ้า
ไม่เป็นเพอไม่นั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเนาะ
นะ
จ้า
อันนั้น
รอบหน้าค่ะ
ได้อยู่บ่ยาถ่ายละ
อย่าเดี๋ยวฝากเอามาเนาะ
35
เออ
35
อาหมอ
ประลอง
มันว่าอะไรล่ะคือ มันไม่รู้นะ
ลุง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 
ร่างเขาผมมัน
โอ้นั่นแหละลุง ป้าน ป้านตลอดเลย
มันไม่ได้ละคนนะ
คุณหมอคุยกับคุณยายซ้ายนะคะ พบปะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเนาะ
ยุ่งยุ่งยุ่งโอ้ยุ่ง
ที่งานมันได้
ยัง
ยานใหญ่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
หน้าตาสดชื่นนี่เนาะถือว่าหน้าตาสดชื่นอยู่
จ้า ได้แห้ง
หนาวอยู่บ่คุณยาย
ฮัลโหล
หนาวอยู่บ่
ไม่หนาว
ไม่หนาว
มันพอดี
พอดีเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งพี่วันนะคะเดี๋ยวเราก็นึกว่า
จ้า
โอเคเนาะ
จ้า
เออเอาไปโทษนะเพราะมันนี่โทษ
นี่
มีอยู่ค่ะ
ติดต่อกันอยู่ค่ะ
คำ
จนเขาไปจนถึงไหนแล้วแต่หมอแอลเนี่ยยังถึงโคอีโดอยู่
ได้ยินอยู่แล้วเสียงปากหมอจางนะมันมีเห่ามาเลย
<laughs> พวกอีโดอะไร
ได้ยินมันบอกบลับลับอยู่ในหนุกนะ
คู่ตู้ก็ได้5,000แล้ว
แต่ว่ามันลืม
หมอแอลนะ
หมอแอลไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดไม่ได้ยังไม่ได้ถึงยังเขายังไม่ให้ถึงไลฟ์สด
ได้ ได้
ฝากช่องกับพี่วันนะคะ
<laughs> จ้า
อย่าลืมดันนะ
จ้า
ลูกศิษย์นะ อันนี้คือครูคนแรกนะที่สอนเกี่ยวกับอันนี้เนาะตั้งแต่แรกๆเนาะ
<laughs>
คือทำ
ไม่
นั่น
ได้เป็นคอมพิวเตอร์นะสอน
ตอนนั้นเนาะตั้งแต่แบบใครยังไม่ทำเนาะ
จ้าตั้งแต่น้องหายใหม่ๆเนาะ
หนูทำก่อนหน้านี้แล้ว
ทำก่อน
แอลทำก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเราเพิ่งมาเจอกันไม่พูดเรื่องนี้ไม่พูดเรื่องนี้
จ้า จ้าแต่ว่า
เราทำแบบอันของเราคอนเทนต์ของเรา
ใช่
คอนเทนต์สุขภาพ
คือทำแต่ว่ายังลง
ไม่เป็น <laughs> จำได้ไหม
คลิปไม่เป็น <laughs> แต่ทำอีเมลเป็น
เป็นเนอสอนอีละ
สมัครอีเมลเป็น
นี่นะรู้จะไปเบิ่งกระโดด ว่าหนาจะดูล่าง
เบิ่งเพื่อว่า
มาโจ้
แม่ไม่ได้ไปเบิ่ง
ว่าจะดูล่างไปได้
เป็น
แล้วเอาไปนะ
ไม่ได้
น้ำวัดน้ำว่าอะไร
ทำไมภาพไม่ชัดเลยเนาะ
แล้วจะไปเบิ่งว่ามันเวลา